ครัวคุณต๋อยสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ครัวคุณต๋อยขอบคุณมากมากๆครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ จันทร์ถึงศุกร์เราเจอกันแบบนี้ทุกวันครับ
ครับ
ครับก็ขอบคุณแฟน ๆ ที่อยู่ต่างประเทศนะฮะที่ที่พูดคุยกับเราแล้วก็เป็นแฟนคลับและติดตามเรามาโดยตลอด
อืม ตอนนี้หลายท่านบอกว่าเวลาที่เราพูดเราพูดภาษาไทยถ้าอาจจะฟังไม่รู้เรื่องทางรายการเราก็มีความตั้งใจอย่างยิ่งอยู่เราก็เลยไปฝึกภาษาอังกฤษกันมาอย่าง
อ่า โอ้
ครับ
เรียบร้อยแล้ว
อ่า
Hello Hello
ฮัลโหล
ขอสายใครครับ
ไม่ใช่โทรศัพท์พูดกับคนที่ต่างประเทศเอาใหม่
อ๋อ
เออ
Hello Good morning
Good afternoon.
ครับท่านนู่น
Good afternoon
Yeah.
How are you
I'm fine. Thank you. And you?
เออ thank you
เดี๋ยวครับ พูดกันทางโน้นครับ
ฮะ
ทางนู้นทางทางนู้น
ไม่ได้พูดกันเอง
ได้แค่นี้ครับ
ได้แค่นี้
ฝึกมาได้แค่นี้
ไม่เป็นไร
แต่ว่าที่ไม่ได้ฝึกอันเนี้ยบอกให้ของเด็ดๆครับตอบจดหมายครับครับผม
ครับ อ่า ตอบจดหมายเนี่ย
นี่
สวัสดีครับพี่ๆทั้งสี่
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเจอเข้ากับตัวเอง
ครับไง
นั่นไง
อ่าฮะ
บอกแล้ว
ไม่อยากให้คนอื่นเจอแบบนี้
โอ้
อืม
เพื่อนผมครับ
ครับ
มันชวนไปเที่ยวระดับห้าดาว
ฮะ
ระดับห้าดาว
ผมก็หวังว่าจะหนีเมียไปเที่ยวเป็นกรุ๊ปกับเพื่อนได้
โอ้ยคุณแค่คิดตอนแรกบอกนิดนึงก่อนเลยว่าก็ผิดแล้ว
อ๋อ ผิดแล้ว
อ่า
คนเรามีเมียไม่ควรทำอย่างนี้
ไปถึงสนามบินบอก
ฮะ
ผมว่าเครื่องบินเสีย
ฮะ
อ๋อ
ให้นั่งรถตู้แทนเพราะว่าเดี๋ยวจะพลาดโปรแกรมต่างๆ
อ๋อ
ไปสนามบินแล้วนั่งรถตู้แทน
อ่า
ชีวิตจะมาดูหักเห
นี่ ท่านต้องจะบ้าวะเนี่ยอะ
มันหักเห
ก็ระหว่างนั้นผมก็นั่งรถตู้ไป รถตู้ก็ดันมาเสีย
อ่ะ
ตลอดทางเลยครับ
อ่าโอ้
โอ้ ไม่ดีแล้ว
ไปถึงเชียงใหม่จนดึก
โอ้จะไปเชียงใหม
อ๋อห้าดาว
อ่า
่
ไปเชียงใหม่
จะพาไปกินระดับห้าดาว
อ๋อ
อ๋อ
ห้าดาวจริงๆครับ
ครับครับ
มีอะไรบ้าง
มันแจกไก่ย่างให้ผม
โอ้ ไอเพื่อนทรยศเออ
กับข้าวเหนียวหนึ่งห่อ
อ๋อ พาไปกินห้าดาว
เสร็จก็พาไปนอนโรงแรมห้าดาว
อ๋อ ดีนี่ดีก็ยัง
อ๋อดีดิ
ห้าดาวจริงๆครับ
ก็ยังดีอ่ะ
ห้องนอนไม่มีหลังคา นับดาวได้หลายดวง
ผมผมว่ามันโดนเพื่อนต้ม
โดนแล้ว
นับได้ห้าดวงครับใหญ่
อ๋อเหรอเหรอ
อ๋อเล็กๆอีกเยอะ
ๆเช้ามาเจอ breakfast
โอ้เด็ด
โอ้น่าน่าจะมี
breakfast ระดับห้าดาว
โอเค โอเค
นี่ ก็ต้องมีไข่มีอะ
ห้าดาวจริง ๆครับ ห้าดาวจริง ๆมี
อะไรยัง
อ่า
ไข่ห้าฟองครับผม
อ่า
เอาไข่ดาวห้าดาว
ไข่ดาวห้าฟอง
อ๋อ
จากนั้นมันก็พาผมไปสวนสัตว์เปิด
อ๋อ
อ๋อ
มันพาไปนั่งเข้าป่าไปสักพักหนึ่งประมาณชั่วโมงต่อชั่วโมงวนไปเวียนมา
อืม
หมาสักตัวผมยังไม่เห็น
อ้าวทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ผมก็ถามมันว่า
เออสวนสัตว์เปิดอ่ะ
ไหนล่ะ
อ่า
สัตว์ มันตอบว่าก็สวนสัตว์เปิด
เออ
มันก็ไปไหนตัวไหนแล้วมันจะอยู่ทำไมล่ะ
ไปยังไง บ้าแล้วเพื่อนเนี่ยเปิดไปเปิดไปแล้ว
อ๋อเปิดเปิดไปเลยเปิดนี้ โอ้โห
โอ้
ผมตัวจริง ๆ ครับที่มีเพื่อนแบบมัน
อ่ะเออใช่ถูก อันนี้ถูก
กลับมากรุงเทพ
เออเออเออ
เมียผมก็บอกว่า
อืม
ว่า
ถ้ามีเพื่อนอย่างเงี้ย ไปหัดกินผักกินหญ้าเถอะ
อ๋อ
จะได้สุขภาพดี
คือเพื่อนถ้ามีเพื่อนนี้เลยยังไปเชื่อมันอีกอย่างนี้อย่ากินเลยอาหารน่ะไปกินผักกินหญ้าเถอะเออ
อ่า กิน อ่า
เออ
ผมก็เลยอยากจะถามว่า สอนผมกินผักกินหญ้าหน่อย
โอ้โหเด็ดคือเพื่อนอย่างนี้ไม่ได้แล้วอย่างนี้แสดงว่าเขาหลอกต้มคุณเลย
ครับ
นี่ยังดีนะในจดหมายที่อ่านไม่หมดจริงๆ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาเก็บเงินค่าทัวร์ห้าดาวไปทั้งสิ้นเนี่ยหนึ่งแสนแปดพันบาทนะครับ
อ่า โอ้โห
ที่ไปเที่ยวกันเนี่ยห้าวันสามวันเนี่ยใช่ไหม
ครับ
ครับผม
เรียบร้อย แต่ไม่เป็นไรครับ อย่างคุณน่ะขนาดเที่ยวอย่างนี้แล้วคุณยังให้เขาไปแสนแปดพันบาท คุณควรกินผักกินหญ้าจริงๆในการกินผักกินหญ้าเนี่ยที่จะกินยังไงให้มันเป็นประโยชน์เพราะว่าอย่างคุณเดี๋ยวไปกินพลาดอีก
ครับ อ่า
วันนี้จึงจะมาสอนว่าตัวอย่างอย่างตัวอย่างว่าบางทีบางอย่างกินมากไปก็ไม่ดี
ครับ อ่ะ
อ๋อเหรอ
กินแล้วผิดขนาดผิดสีก็ไม่ดี
ครับ
วันนี้คุณณวัฒน์จะมาบอกให้ฟัง
ใช่แล้วครับ ฟังให้ดีนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าคุณบอกเรียบร้อยแล้วคุณจะกินถูกหรือเปล่า
อ่าอ่าไม่เป็นไรต้องฟังหน่อยต้องฟังหน่อย
ต้องฟังนะฮะ เอาเป็นยกตัวอย่างแล้วกันกินให้ถูกวิธีเป็น
ครับ
ใช่
สิ่งสำคัญนะครับ
อืม
เช่น ยกตัวอย่างกระเทียมหลายท่านชอบรับประทาน
ชอบมาก
นี่
กระเทียม
ชอบมาก
เราจะได้ยินใช่ไหมว่าทานกระเทียมดีอย่างง้นดีอย่างนี้
ใช่โอ้โห
ใช่ครับ
แต่อย่าทานขณะท้องว่าง
เด็ดขาด
เพราะว่าถ้าทานขณะท้องว่างจะระคายเคืองต่อกระเพาะอาหารทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้อง
อ๋อ
นะครับ แล้วก็สามารถกระตุ้นไมเกรนหรือการปวดหัวได้
เพราะฉะนั้นท่านจำไว้นิดนึงก่อนกระเทียมนะดีแต่ต้องกินหลังอาหารหรือกินพร้อม
ครับ ครับ
ระหว่างอาหาร
อาหาร
ผสมไปกับอาหารได้
ใช่ กินตอนที่ท้องว่างๆเนี่ยไม่ได้เด็ดขาด
เด็ดขาดตอนนี้
ขอเป็นกระเทียมโทนได้ไหมครับ
เนี่ยโทนแล้วล่ะ
นู่นครับกระเทียมโทนครับ
โอ้ยอย่างนี้นะ
ครับ ต่อไปนะครับ
โอเค
เรื่องของผักกวางตุ้งและผักกาดนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าหยิบได้เลยครับ
นี่นี่นี่เลย นี่
หากต้มนานเกินนะครับจะก่อให้เกิดสารบางอย่างที่ทำให้เกิดอาการท้องเสียความดันต่ำกล้ามเนื้ออ่อนเพลียได้
เนี่ยเหรอ
กรุณาอย่าต้มนานให้ลวกพอสุกครับ
แต่นี้จะเล่าให้ฟัง ส่วนใหญ่เวลาที่ไปทำเนี่ยจับชาย
อ่า ครับ
ฮะ
เขาบอกจับชายยิ่งหลายวันยิ่งดี
ใช่
ครับ
ตอนนี้หลายวันก็ต้มนานเนี่ยต้มแล้วต้มอีกต้มแล้วต้มอีกมันก็สุกมากเลยสุกเกินไปเพราะฉะนั้นจับชายหม้อนั้นที่มันหลายวันจนเกินไปกินแล้วท้องจะ
ครับ สุกมาก เสียนิดหนึ่งครับ
ท้องเสียครับ เพราะฉะนั้นของพวกนี้ต้มนานไม่ได้นะครับมันสร้างท้องเสียนอกเสียจากท่านถ่ายไม่ออก
ถ่าย ครับ ครับ
ท่านท่านโอ้โหถ่ายไงอยากถ่ายออก
อยากกิน เป็นยาระบายอ่อน
ถูกต้องก็ทานได้
ก็แนะนำแนะนำไปทำจับชายแล้วก็สามารถเป็นยาระบายอ่อนๆได้
เพราะฉะนั้นต้มนานไม่ได้
นะครับ นานไม่ได้ถ้านานปั๊บจะมีผลอย่างที่บอกไป
โอเค นี่
มันฝรั่งครับมันฝรั่งนะครับ
มันฝรั่ง
มีผลต่อระบบของประสาทนะครับ
นี่
แน่นอนเลยนะทำให้ปวดศีรษะกระตุ้นไมเกรนนะครับ
ๆจ้ะ
มีเคล็ดลับนะครับคือ 1 อย่าทานมาก 2 คือให้เลือกมันฝรั่งที่ยังเป็นสีเหลืองปนน้ำตาล
อ๋อ
อย่าปล่อยให้มันฝรั่งเริ่มที่จะมียอดอ่อนๆหรือหน่อโผล่มา
อ๋อเหรอ
นั่นพิษจะเยอะมากจะปวดหัวเร็วมากขึ้นนะครับ
คืองี้มันฝรั่งเวลาที่ซื้อส่วนใหญ่จะซื้อแล้วเก็บไว้
เยอะ
ครับผม
แต่นี้ถ้าเกิดท่านเก็บใน How you
เยอะ
ฮะ
เฮ้ย คุณโก้เป็นไรอ่ะ
Fine thank you for the help
เยอะ
เป็นทำไมเป็นอะไร
yeah.
คุณโก้เป็นไรอ่ะ
ฮะ
ฝรั่งไง
มันมันมัน
อ๋อเป็นมัน
มัน
อยู่ครับ
มันฝรั่ง
ฝรั่งมันฝรั่งฝรั่งมันฝรั่งคือเวลาที่กินพวกนี้แล้วนะครับ บอกนะคำเดียวครับว่า อันนี้ผมออกท่าทางจะไม่ใช่มันแล้วนะถ้าจะเมาฝรั่ง
อ่า
ของพวกนี้เวลาเก็บไปปุ๊บมันจะเริ่มแก่ขึ้นแก่ขึ้น
ถูกต้องครับ
พอมันแก่ขึ้นมันก็จะแตกหน่อดิ
ใช่จะมีสารตัวหนึ่งโซลานินไอสารตัวเนี้ยมันจะเพิ่มปริมาณขึ้นตามเวลาที่มันกำลังจะแตกหน่อ
อ๋อเหรอ
ใช่
นะฮะ
เพราะฉะนั้นตอนนั้นจะกินเข้าไป
มันจะปวดหัวไมกงไมเกรนมากกว่าปกติเยอะมาก
ไมเกรนจูดเลย
นะฮะ
บางคนบอกเอ๊ะทำไมเรากินมันฝรั่งแล้วมันรู้สึกนั่นแหละเพราะท่านกินที่มันสุกจนเกินไป
ครับ ครับ
ที่มันมันแก่แล้วมันแก่
แก่
นะ
แล้ว ไม่ได้นะ
ฮะ นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต่อไปนะครับในหมวดที่กินได้แต่ต้องกินให้พอดิบพอดีนะครับ อย่างเช่นแครอทนะครับอย่ากินมากจนเกินไป
นี่
เพราะว่าเบต้าแคโรทีนนะครับในแครอทนั้นสามารถเปลี่ยนเป็นวิตามิน A ไม่ทันนะฮะจึงทำให้ผิวนั้นเป็นสีเหลือง
อืม นี่
มากเกินไปเดี๋ยวจะเหมือนเป็นคนดีซ่านไปซะก่อน
เดี๋ยวหมายถึงยังไงนะอยากกินมากเหรอ
เหลืองเหลืองซีดซีดเหลืองเหลือง
คุณกินไอ้นี่ซ้ำแล้วซ้ำอีกทุกวันน่ะกินแล้วกินอีกกินแล้วกินอีกทุกวันเนี่ยนะ
ครับครับผม
ผิวเหลืองเลย
แน่แน่นอน
เหมือนคุณกินมะละกอไง
ครับ
มะละกอก็มีสารตัวเนี้ยใกล้เคียงกันเนี่ย
อ๋อ
กินแล้วตัวเหลืองหมดเลย
ครับ นะครับ
แต่ว่าหยุดไปสักพักก็
อ่าก็จะดีขึ้นถ้า
หาย การกิน
การกินดิบๆปั๊บ
แครอทดิบ
แน่นอนนะฮะ
ไม่ดีนะ
มันอาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้ แล้วก็ทำให้ผิวสีเหลืองด้วยนะครับ
ใช่
อ๋อ
นะแค่จับปั๊บเสื้อก็เหลืองเลยเห็นไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นก็เหลืองอยู่แล้ว เสื้อก็เหลืองอยู่แล้ว
นะครับโรคของโรคที่มาจากแครอทเขาเรียกว่าโรคแคโรทีนีเมียนะครับอันนี้ก็ฟังไว้เป็นศัพท์เทคนิคนิดนึง
ต่อไป อ่า
ต่อไปนะครับมะระนะครับมะระเจ้ามะระเนี่ยนะครับมีสารเขาเรียกว่าชาโปนินนะครับสารตัวนี้เนี่ยนะครับจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำลงขึ้นไส้อาเจียนนะครับหญิงตั้งครรภ์ไม่ควรรับประทานมะระ
อันเนี้ยนะ
จริง
นะครับ ไม่ควรเพราะทำให้ระบบเลือดลดลง และอาจจะก่อให้เกิดเป็นส่วนหนึ่งในการแท้งได้ครับ
นี่
อ๋อ
อ่า
มันละ
มะ
มา
เนี่ยนะ
มะระ
ละนี่ละแล้วก็บางคนบอกว่า
คนที่ตั้งครรภ์ไม่ไม่ทานนะ
ได้ยินแล้วฟังไม่เข้าใจ มันท้าน้ำตาลลดลงก็เลยนึกในใจว่าเอ้ยงั้นคนเป็นเบาหวานก็กินมาละดีไม่ดีนะฮะอย่าไปได้เข้าใจผิดอย่างนั้นเด็ดขาด
อ่าไม่ใช่นะครับ ครับ
ระดับน้ำตาลในเลือดจะไม่ปกติทันที ถ้าท่านกินมะระจนมากเกินเหตุเพราะฉะนั้นนานๆท่านกินทีนึงแบบว่ามันเป็นยาแต่อุ้ยมะระดี
ครับ ครับ
กินมันทุกวันเลย
อ่ะ
ไม่ดีทันที
แนะนำว่าคนคั้นน้ำมะระรับประทานทุกวันอย่านะฮะ
ถูกไหม
อาจจะนานๆทีนึงได้ครับ
ไม่เอา ถูกต้องเวลาคั้นน้ำเช้าๆกินสมมติเขาบอกแครอทดี กินมันทุกวันเลย
ครับ
เหลือง เหลืองเลย
อ่ะ ยังมีสิ่งที่ใกล้ตัวนะครับอย่างเช่น
อ๋ออีกนิดนึง
พี่ครับ
เมื่อกี้บอกไปแล้วโทษนะครับท่านผู้ชม อันนี้ท่านผู้ชมต้องอย่าว่าผมนะครับ
ครับ ครับ อืมอืมทำไมอ่ะ
อืมบอกแล้วว่าอย่ากินสดที่ว่าเนี่ยนะตัวเองไม่ใช่อะไรคือแบบว่ากินสดเข้าไปเนี่ย มันไม่มีประโยชน์
อืม
เพราะว่าแครอทจะเกิดประโยชน์ก็ต่อเมื่อต้ม
อ๋อ ให้มันสุก
ใช่แล้วมันถึงจะมีสารที่มันออกประโยชน์มาเข้าใจยัง
อ่า อ๋อโอเคนะครับที่เหลือนะครับง่ายๆครับพริกไทยดำนะครับ ก็อย่าทานเยอะจนเกินไปนะครับเขาบอกกันนะครับว่าถ้าทานมากๆทานทุกวันเนี่ย
อืม
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นให้ก่อให้เกิดสารมะเร็งได้
นี่ดูดิ
นะครับ อย่าทานเยอะ
ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ
นะครับ นะครับ แล้วส่วนที่เอ่อไม่ควรจะรับประทานเลยอย่างเช่นผักขมนะครับสำหรับคนที่เป็นป่วยเป็นโรคนิ่วนะครับปัสสาวะไม่ออกนะครับติดติดขัดๆเนี่ยผักขมไม่ต้องรับประทานนะครับ
ชอบเลยอะ
แล้วก็สิ่งอื่นๆนะก็พูดง่ายๆว่าสรุปแล้วเนี่ยเวลาที่เราทานอะไรอย่าทานบ่อย และอย่าทานในปริมาณที่มาก ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะอยู่ข้างหน้าพอดีหน่อไม้ฝรั่งนะครับ เป็นโรคเกาต์ไม่ควรรับประทาน
นี่นะฮะ อ่านี่แน่นอน
เขาเรียกว่า asparagus
ครับผม
ไม่ควร
asparagus
ครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ถ้าเป็นเกาต์ ทานเข้าไปเกาต์ท่านก็จะสูงขึ้นแต่
ใช่
ครับ
โดยหลักแล้วจริงๆเกาต์น่ะง่ายนิดเดียวท่านผู้ชมอะไรก็ตามที่เป็นยอดทั้งหลาย
ครับ ครับ
ยอดผักทั้งหลาย
หนูก็กินไม่ได้อย่างเงี้ย
ฮะ
เกาต์กินมาทำไมอ่ะ
ครับ
เกาฮะ
เป็นเกาต์ป่ะ
ครับทำไมฮะ
เขารักตัวเองนะ
เออบ้าบ้าบ้าจริงๆเลยเกาก็อยากจะบอกตัวเองว่า
อ่า อ่าว่า
จะกินอะไรอ่ะ ดูให้ดีเข้าใจมันซะก่อนแล้วค่อยกิน
ครับ ใช่
อย่างนี้ถ้าก็เวลากินจริง ๆ ก็คือ เวลาทานผักก็คือพยายามทานผักให้หมุนเวียนไปเรื่อย
ถูกต้องการหมุนเวียนนี่คือการสร้างสมดุลของร่างกาย ไม่ใช่ปักอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งตลอดเวลาไม่ถูกต้องแน่นอน
ครับ ถูกไม่ถูกแน่นอนครับอ่าฝากไว้ด้วย
ใช่ไหม
อย่าเยอะเกิน อย่าถี่เกิน นิดหน่อย แล้วก็เปลี่ยนกันไปได้
แล้ว แต่ถ้าพูดถึงแครอทขึ้นมา
อะ
ๆโตเอเคโลมาบาจากที่เธอได้กินเธอโดมีวิตามิ
อยาก
เดี๋ยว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 
น มาปาปีเรเพ
เดี๋ยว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 ถ้าร้องไม่เป็นอะไม่ต้องร้องก็ได้
อ่าแล้วมันเยอะอยู่
อยากลองออกเทปอยากออกเทป
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องลองเลย
อ๋อครับผม
พักสักครู่เดียวครับ โอ้อาแครอทลิ้นวัวอบนุ่มครับ
นี่
นี่นี่
นี่นี่นี่แล้วนี่แล้วผมเอาชิ้นนี้นี่
นี่นี่ นี่
อ่า
เอาเนื้อเดียวๆอะนะ เอาลิ้นเดียวๆอะนะ
ถ้าไม่กิน
อร่อยมาก
มันมีความรู้สึกครบของมันอยู่แล้ว โดยไม่ต้องแตะด้วยน้ำจิ้มเลยด้วยซ้ำครัวคุณต๋อย.